แน่คุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยคุณผู้ชมกด sub หรือยังครับถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยกดเลยนะครับผมดูเฉยๆไม่ได้แล้วพี่กด sub แล้วผมจะได้อะไรอะพี่ การกด sub เนี่ยจะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกด sub ผมด้วยนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปหาคุณผู้ชมถึงบ้าน โอเคทุกคนต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกันในเกม ROV ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้อยู่ใน ID ผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน ID พี่ของผมนะครับผม ซึ่งเลย ID พี่ผมแม่งโคตรตึง อยู่ rank Supreme Conqueror 64 ดาวนะครับคุณผู้ชม ผมว่าเราอยู่ rank Plat มานานละ วันนี้เราจะข้ามขั้น ข้ามขีดจำกัดตัวเองมาเล่น rank Supreme นะทุกคน มาดูกันว่าเราจะรอดหรือร่วงนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลง rank เลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะพาดาวพี่ผมตกหรือเปล่านะ ซึ่งวันนี้ผมจะไปเล่นในตำแหน่ง support นะทุกคน เพราะว่าผมว่ามันน่าจะเล่นง่ายที่สุดละนั้น ผมว่า support rank นี้ก็น่าจะไม่มีใครแย่งกันนะทุกคน มันก็ยังคงเป็นตำแหน่งที่ยังไม่มีใครเล่นเหมือนเดิมนะทุกคน อุ้ยเจนรอเลี้ยวว่ะทุกคน นี่เราจะเล่นกบแล้วเอ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะมึงได้ยินกูเหรอ เฮ้ย what มันคืออะไร มันคืออะไร เอ้า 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 เอ้าแล้วกูเล่นตัวอะไรดีอะเอ้าชิบหายแล้วไงลีน่าแม่งแล้วกันไม่รู้แล้ว คือผมกด sub มาก่อน แล้วก่อนที่ผมจะได้เลือกตัวเนี่ย ผมเพิ่งพูดไปเสี้ยววิเองว่ากูจะเล่นกบ คือแม่งเหมือนได้ยินนะทุกคน โห สุดจริงว่ะ แม่งแย่งกู sub เอาไปเลย1นิ้ว โห แล้วกูเล่น mage ได้เป็นด้วย ถ้า rank ต่ำๆก็ยังพอว่าทุกคน อันนี้แม่ง rank Supreme แล้วกูต้องมาเล่น mage สุดยอดไปเลยครับ สุดยอดไปเลยครับ อย่ากินไก่หมดจานนะทำไมวะ เพราะการกินไก่หมดจานก็เหมือนการหมดใจ <laughs> แม่งพิมพ์ผิดด้วยนะ <laughs> มาไอ้นี่แม่งแย่ง sub กูนะ ไอ้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคเอ้ยอะไรปาดอะไรปาดอะไรปาดอะไร คือถ้าผมเล่นแบบขัดใจเมลีน่าคนไหนต้องขออภัยจริงๆนะ เอาแล้วอ้อยกูไปไหนวะนะทุกคน อ้อยไปเวทว่ะ ชิบหายแล้วถ้ากูไม่ได้ไปช่วย ชิบหายแล้วเพื่อน เรียบร้อยว่ะ โอ้โห จบเลย อันนี้คือน่าจะพลาดที่ผมนะโอ้ย มึงขาป้อมเลยเหรอวะโอ้ยเฮ้ย มึงมาไงเนี่ย มึงมายังไงเนี่ย มึงมายังไงเนี่ย เพื่อนมา มา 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 มาอ่ะมึงมาอย่างนี้ มึงมาอย่างนี้ก็ลาก่อนนี่น้อง โอเค สวยว่ะ ได้มาแล้ว1 kill ไงทุกคน จีนครับจีนครับ ปั๊บปั๊บโดน โอ้ย โอ้โห บอลกิมันหยุดพอดี เพื่อน เห็นนะเมื่อกี้เขียวไปโดนอ่ะ สวยเพื่อนสวยว่ะเรียบร้อยว่ะ ได้มา2ตัวว่ะเฮ้ยอ้อยกูไปแล้วอ้อยกูไปนู่นกลางกูโดนกลางกูโดนโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย โคตรแรง ติดขี้ทุกดอกเมื่อกี้พี่มึงเถอะแรงจัดเลยทุกคนกลับบ้านดีกว่าเฮ้เพื่อนบวกไหมบวกไหมเลยล่างสวยกบ เอา <laughs> กบอะไรเอากบต้องทำอะไรเมื่อกี้พี่เห็นนะคือแรงนี้เขาเล่นกัน safe มากๆเลยทุกคนคือถ้าเป็นแรงแบบต่ำกว่านี้คือแม่งฆ่ากันยับอ่ะเฮ้ยเลนบนเลนบนเลนบนเอาไหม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  เอาไหมครับเอาไหมครับ dark สวยโอ้โหเรียบร้อยว่ะโดนลัด dark โอ้กูตายเรียบร้อยกูตายเฮีย อย่างนั้นผมก็ได้ kill อยู่ทุกคนโฟร์ลำ ลำลำลำไม่ไหวว่ะโอ้โหเสียดายอ้อยแม่งไม่มานะทุกคนได้แค่นาคอสมาตัวเดียวแล้วก็เสีย dark ด้วยทุกคนแม่งโคตรไม่คุ้มโอ้โหร่างโดนได้ว่ะทุกคน โอ้โหเพื่อนโทษโทษโทษ เหมือนกูทำอะไรกูผิดอยู่ทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้โหแม่งไม่ตายว่ะกูตายเองนะเนี่ยทุกคนชิบหายละชิบหายแล้วกูควรก่อนปั๊บปั๊บไม่โดนเลยเรียบร้อยแตกหมดที่กูเล่นสู่ความสามารถแล้วไปแม่งไม่น่าไหวว่ะ โหแม่งเวทฟ้า โหแม่งเอาหมดแม่งเอาหมดเลย แม่งเอาหมดเลย สวยเพื่อนปล่อยบริงกีไป สวยสวยสวยเพื่อนรอกูก่อนได้ไหมกูโดนหนืดโอเค ได้มา2ตัวเรียบร้อยว่ะเสีย dark ไปละปั๊บปั๊บแรงอยู่นะแรงอยู่นะโดนไปโดนไม่โดนนะไอ้หนูเดี๋ยวไม่โดนนะไอ้หนูขอนะจ๊ะเอ้ากูไม่ได้เรียบร้อยว่ะทุกคนเจนเจนเจนมันจะตายหมดแล้วนะ กล้ากลัวว่ะทุกคน <laughs> คือแบบถ้าผมแบบ skill พุ่งเข้าไปผมก็เสียวไอ้รอเลี้ยวมันลำนะทุกคนเลยไม่กล้าเข้าทุกคน ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเชียร์คลิปก่อนไหมโอ้ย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 โอ้โห ลินดิสมึงแรงจัด แจ็คดึงแม่นจริงๆ <laughs> โอ้ แล้วอ้อยกูไปเคลียร์ dark เลยล้างโอ้ my god จบเลย จบจริง ตาแรก ประเดิมสวยๆทุกคนแพ้แรงกูลดเลย <laughs> ผมอันดับ4ทุกคนเกือบที่โลโหหรือจะเชื่อวะปั๊บปั๊บเปา เล่นซับตัวอะไรเฮ้ยรอเรียกแล้วบ่ เฮ้ย รอเรียกมันฮิตจังวะเฮ้ย งอแรจริงดิกูถามจริงเพื่อน โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเล่นลัมเบอร์แล้วกันทุกคนผมว่าน้องกบน่าจะไม่ไหวว่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวโดนเซฟิล่าตอดเลยทุกคนมาลัมเบอร์แล้วกันทุกคนเราลุ้นกันว่าตอนนี้ จะรอดหรือร่วงนะทุกคน <laughs> ชนะเหอะนะกูขอดาวขึ้นมาเหอะเย้มา มาดูสเต็ปน้องมวยกันนะครับว่าเขาตึงขนาดไหน เว้ยต่อยก่อนหนึ่งหมัดว่ะเวลาวิวเว้ยทุกคนลาวิวเข้าสุดจัด <laughs> ใจเย็นเพื่อนมึงเห็นเซฟิล่าไหมเนี่ย ถอยก่อนไหม ผมจะทำให้ดีที่สุดไปทุกคนตานี้มันต้องชนะเว้ยถ้าแพ้คือกูโดนพี่ด่าแน่นอนทุกคนลดไป2ดาว เฮ้ยเพื่อนมึงห้าวจังวะเฮ้ยใจเย็นดิไอ้นี่ก็จะฟิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยโจชิงสือเฮ้ยเฮ้ยมวยไปไหนวะมวย มวยถอยเพื่อนขอร้องไปไกลๆไปไกลๆโหมาหมดทุกคนมาหมดถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยหยาดมาป่ะหยาดมาตอนนี้ยังไงหยาดมาตอนนี้ยังไงมึงยังไงอะมึงยังไงอะมึงยังไงอะสวยเพื่อนสวยได้ไหมสวยว่ะ first blood มาแล้วครับทุกคน อันนี้อันนี้อันนี้สวยเพื่อน ยกไม่โดนโอ้โหเสียดายว่ะถ้ายกโดนนี่คือผมแบบผมผลักมันออกมาได้นะทุกคนตอนนี้ผมน่าจะเลี้ยง carry แบบเต็มสูบนะทุกคนเพราะว่า carry เขาระดับภาคด้วยนะทุกคนผมจะไม่ทำให้ระดับภาคผิดหวังเว้ยอุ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 ้ยเซฟิล่าอยู่กลางนะทุกคนทุกคนว่าได้ปะผมมาตีใส่ทุกคนว่าได้ปะ อ้าวมึงมาอย่างนี้ปั๊บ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  สวยพี่มวยโหสิ ulti แล้วอยู่ไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย สนุกเลยนะรังกูยับเลยนะตัวนี้กูยก2ยก3ยก4ยก5ยก2เสียงขวัญยก2เสียงขวัญ กดล้างก่อนไปแล้วกูไปแล้วโอ้โหรู้เมียมารู้เมียเฮียอะไรรอเลี้ยวเพื่อน เพื่อน เออตายหมดน้ำมวยยังไงครับยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหกูไม่ได้กลับสวยเพื่อนสวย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  เขียนได้ double kill มาก็ มึงอะไรเอาจังหวะนี้โอ้โหไม่ล้างไม่เอา qualify มาทุกคน โอเคกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วเพื่อนมวยไหวเปล่า มวยไหวเปล่า มวยไหวเปล่า สวยเพื่อน ต้องอย่างนี้ดิวะอะไรอะไรมาทำไมมาทำไม มาทำไมเอ้ยทุบว่าวไปหนึ่งที มึงมาทำไมอ้าวสวยเพื่อน ulti โดนแล้วกู ulti ดัก ป๊าบโดนสองตัวโดนสองตัวอย่างนี้สวยเพื่อนสวยแล้ว สวยโลนว่ะเฮ้ยน้องทูเรนมา เราเรียกก็มาเราเรียกก็มาทุกคนถอยกันไหมเพื่อน เพื่อนถอยไหมโอ้โหกูตายกูตายโอ้ยโอ้ย <laughs> ไอ้นี่แม่งน่ารำคาญเนอะทุกคน ซิมัน skill ต่อสวยเพื่อนสวยสวยโคตรดีเพื่อนรอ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 แล้วกูผลักกำแพงผลักกำแพงกูด้วยสิเพื่อนเพื่อนโอเค เพื่อนบังให้อยู่ทุกคน เอาเตี๋ยไปปั๊บไม่โดนสวยเพื่อนได้อยู่นะทุกคนได้ดาวด้วยโคตรดีเหมือนเลนล่างจะโดนนะทุกคนกำลังไปเพื่อนรอก่อนเพื่อน เพื่อน ulti โดนไหม ulti ไม่โดนว่ะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนตันโดนตันโดนตันยังไงยังไงกดตีไหมกดตีไหมนี่กดตีด้วยแล้วมึงคนต่อไป สวยว่ะพี่ทุเรนทุเรนทุเรนเจ๊เอ๋สวัสดีครับ <laughs> เป็นการขู่ด้วยจิตวิทยาทุกคนน้องลาบิวพี่กำลังไป น้องลาบิวไม่เด้อ ไม่เด้อยกไปปั๊บไม่โดน <laughs> กูมาทำไมวะเนี่ยว่าป้อมล่างน่าจะได้นะทุกคนถ้าผมโซนดีๆก็น่าจะได้ป้อมล่างอยู่นะทุกคน มาเพื่อนมามามาตีตีป้อมตีป้อมมึงอะไรมึงอะไร ไปไกลไปไปไกลไปกูไม่สนกูตีป้อมกูตีป้อมกูตีป้อมแล้วมึงคนต่อไปไหม เดินหนีพอดีทุกคน สวยเพื่อนจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ ulti flick ปั๊บอะไรไม่รู้กูเอ้าเอ้าเฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย กูจะรอดอยู่แล้ว ทุกคน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะอยู่ดีลาวิวกระหยานแม่งตายเว้ยคือตายได้ไงวะ <laughs> คือผมไม่ทันดูอะคือเมื่อกี้แกจะ ulti flick หล่อๆนะทุกคนลาวิวกระหยานแม่งตายก่อนนะทุกคนเพื่อนกลางจะแตกเพื่อนเพื่อนมาเหอะมากลางๆกับเพื่อน โอเค ทุกคนกลางมันดันไม่เนอะก้มกลางกูมึงอย่าแตะมึงอย่าแตะอ้าวตายนะตายนะน้องตายนะน้อง ก้มกลางอย่าอย่าอย่าโอเคว่ะไม่แตกเฉย เอาเราเรียกมาทำไมเราเรียกมาทำไมเราเรียกมาทำไม สวยเพื่อนสวยเออสวยเอาหมดเอาหมดโอเค เฮ้ยมันว่ะ <laughs> แรงนี้มันโคตรมันทุกคนนี่ครับยังไงครับยังไงครับยังไงครับโอ้ยขาป้อมขาป้อมปะล่ะขาป้อมปะล่ะจังหวะนี้จังหวะนี้กดล้างไปแล้วปุ๊บได้มา1 คิว <laughs> โดนหินฟาดหน้าเข้าไปโอ้ยยีน่าเพื่อนเหลือเกินเฮ้ยเน็ตกูเป็นไรวะ เพื่อนถอยด่วนเฮ้ยมันขังนะทุกคนแต่มันขังไม่โดนเพื่อนเพื่อนตียกปั๊บโอเคแล้วมึงหนีไปเพื่อนขอร้อง <laughs> มึงไปเถอะโอเคสวย มันมาแล้วโอ้โหอันตีไม่โดนถ้าตีโดนนี่คือมันเป็นศพเลยทุกคนคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าหน้าที่ roam ของ rank นี้มันต้องทำอะไรทุกคนตอนนี้คือผมทำได้แค่เปิด map ให้เพื่อนได้แค่นี้จริงๆนะทุกคนช็อตทำจังหวะนี้อาจจะยากหน่อยทุกคนเพราะว่า rank นี้เขาเดินเขาแบบเขาเดินกันดีมากเลยทุกคนเขาแบบไม่ได้เดินแหลมๆมาทุกคนโอ้ยทุกคน อายุเขาชมว่ะ roam ดีโหไม่อยากจะโม้ว่ะทุกคน <laughs> อันนี้คือเขาประชดหรือว่าอะไรวะ อันนี้คือเขาชมจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวเรามาโซน dark ให้เพื่อนทุกคน อย่ามึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าปั๊บยกไปแม่งกดล้างพอดีเอากูตายดิอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคพี่มาก่อนแล้วยีน่าอยู่ในดงยีน่าอยู่ในดงกูทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรทุกคนตอนนี้กูพุ่งไปทำไมกูพุ่งไปทำไม ไม่นะลาบิว กูตายด้วยเรียบร้อยว่ะ สวยเพื่อนมันตีไม่โดนว่ะโอ้เอาต่อยว่าวต่อยว่าวเอาเข้าไป <laughs> ผมเข้าใจไว้ว่าช็อตมันหลกนะทุกคน มีโดนบ้างไม่โดนบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนแต่ตอนนี้คือแม่งตายห่าละกูว่าแปลกๆแล้วทุกคน อุ้ยโอเมนอุ้ยรอเลี้ยวอุ้ยกูไปแล้วเจอกัน อย่ามึงอย่ามึงอย่ามามึงอย่ามามึงอย่ามาอย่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 าเอาเฮ้ยใครโดนวะเอาเฮียกูลากตีนหมาเพื่อนทุกคน ยกไปปั๊บไม่โดนใครเลยโดนแต่มันกดล้างตอนนี้กูโดนคอรัว โอเมนมึงดูดิตัวแม่งถึกหาพ่อมึงเถอะเพื่อนถอยด่วน โหแม่งแล้วแม่งตายคาป้อมทุกคนเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมคือลายบูแม่งยิงแบบ ยิงโอเมนไม่พักอะแม่งเลือดไม่ลดเลยเว้ย ตัวโคตรพ่อมึงเถอะ skill 2พ่อมึงอะ แม่งเอามันตายหรือเปล่าทุกคนเฮ้ยเพื่อน ฟังให้ไม่ทันว่ะ โทษยังไงอะมึงยังไงอะมึงยังไงมึงยังไงมึงยังไงอะมึงทำไมมึงทำไมแล้วมึงตัวหนึ่งไหมมึงตัวหนึ่งไหมโอเค ถอยทุกคนถอยถอยถอยลาบิวเกือบตายทุกคน เพื่อนเข้าเลยเพื่อนใจเย็นนี่น้องใจเย็นนี่น้องใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเอารอเลี้ยวรอเลี้ยวมึงมาทำไมอะมึงมาทำไมอะได้มา1 คิวมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรเอาตีโดนไหมไม่โดนเอาตีพลิกปุ๊บ โดนโอเมนโดนทำไม <laughs> เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้มันคืออะไรครับทุกคน ผมเห็นนะครับ <laughs> ทำอะไรของกู โอ้ยไม่ฟิกมากูไม่แน่กูจะตายแล้วถอยก่อนนะเพื่อน ถอยเพื่อนถอยเพื่อนกูจะตายเพื่อนยกปึ๊บเพื่อนหนีหนีอย่าอย่าอย่าเรียบร้อยว่ะ มึงเข้าทำไมวะเนี่ย ถอยเพื่อนขอร้องเถอะกูไหว้เลยถอยอย่าตายมากกว่านี้เลยตีดาร์กทุกคนมันตีดาร์ก มึงไปไหนกันเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโหเลือดดังเลย20,000ทุกคนยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้คือถ้าใครชนะคือชนะเลยนะทุกคน ชิปหายแล้วทุกคนชิปหายของจริงโอ้ my god ขี้2,200เรียบร้อยว่ะทุกคนจบครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเลยเรียบร้อยโอ้โห จบแล้วมวยไม่เคลียร์คลิปไม่ได้ด้วย โอ้ จบโหจบเลยโอ้โหต่อยคลิปก่อนด้วยเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยไม่ทันทำอะไรตาย เรียบร้อยว่ะจบเลย โอ้ยแม่งมาดีด้วยโอ้โหทุกคน สุดความสามารถจริง แพ้สองตาติด <laughs> คือตอนนี้ผมทำไอดีพี่ผมแรงลดมา2ดาวทุกคนโอ้โหได้อันดับ2แล้วทุกคน แม่งสุดความสามารถแล้วว่ะลาอยู่ได้เอ็มไปก็ไม่แปลกทุกคนตอนนี้คือผมเลี้ยง carry แบบสุดๆเลยนะทุกคนไปทุกคนขำๆนะทุกคน วันนี้ผมก็ได้มาเล่น rank Supreme บอกเลยแม่งโคตรตึงนะทุกคนตึงกว่า rank ต่ำๆเยอะเลยนะทุกคนกว่าจะได้คิวแต่ได้คิวนี่แม่งยากชิบหายทุกคนแล้วก็ต้องขอโทษพี่ผมด้วยนะที่ พาพี่ผม rank ตกมา2ดาวทุกคนพี่ผมคงไม่โกรธหรอกพี่ผมใจดีนะทุกคน เนาะใช่ไหม ใช่ไหมไปทุกคนคลิปนี้คงไว้แต่เพียงนี้ทุกผมแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปกันทุกคนไป let's go.